สวัสดีค่ะ รวมรถกระบะ ราคา mini heart เอามาเสิร์ฟให้คุณลูกค้าถึงที่เลยจ้า กระบะทั้งหมดนี้ได้ขับฟรี สอง เดือน ซันออโต้ช่วยจ่าย สองพัน บาท หนึ่ง ปีไปเลยจ้า จุกจุกราคาโดนใจราคาถูกกว่าใคร ต้องที่ซันออโต้เลยมาพบกับคันแรกเลยค่ะ คันนี้เป็น Isuzu D-Max Cab นะคะ เป็นตัว Highlander นะคะโฉม Minor Change หนึ่งจุดเก้า ตัว Z ดี วี ดี Blue Power ค่ะ สีขาวโบ๊ะเลยปี สองพันสิบแปด ไมล์วิ่งแค่ สองหมื่น กว่าเท่านั้น ราคาขายปกติขายอยู่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เอาส่วนลดเงินดาวน์ไปเลย สามหมื่น บาทค่ะ ยังไม่พอค่ะ เหลือขายอยู่เพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เริ่มต้นผ่อนอยู่ หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ยังได้โปรยางใหม่ล้อใหม่ไปอีก คันนี้อีกคันหนึ่งเลยค่ะ เป็น Isuzu D-Max ตัว All New Cab นะคะ หนึ่งจุดเก้า ตัว S Blue Power ปี สองพันยี่สิบสอง กันไปเลยค่ะ ไมล์วิ่งแค่หลักพันเอง แปดพัน เองค่ะ คุณลูกค้า ราคาขายปกติขายอยู่ ห้าแสนเก้าพัน บาท ได้ส่วนลดเงินดาวน์ไปเลย สามหมื่น บาท เหลือขายเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แถมคันนี้ยังเริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ยังไม่พอค่ะ ยังได้โปรยางใหม่ล้อใหม่ไปอีก คันนี้เป็น Isuzu D-Max ตัว All New Cab หนึ่งจุดเก้า ตัว S Blue Power ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์วิ่งอยู่แค่ สามหมื่น ต้นๆเท่านั้น ราคาขาย สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ให้ส่วนลดเงินดาวน์ไปเลย สามหมื่น บาท เหลือขายเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจ้ะ เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาท โอ้โห ปีใหม่ไมล์วิ่งน้อยแถมยังผ่อนสบายๆอีกนะคะ มาพบกันอีกคันหนึ่งเลย คันนี้เป็น Mitsu Triton M Cab ค่ะโฉม Minor Change แล้ว สองจุดห้า ตัว จี แอล เอ็กซ์ นะคะ ปี สองพันสิบแปด ไมล์วิ่งแค่ สี่หมื่น กว่าเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้า ราคาถูกจริงๆ ราคาเหลือไปขายเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แต่ราคานี้ให้ส่วนลดเงินดาวน์อีก สามหมื่น บาท เหลือขายเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ ห้าพันยี่สิบสอง บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ยังได้ล้อใหม่ยางใหม่กันไปอีกจ้า พาชมกระบะแคปไปแล้วต่อด้วย สี่ ประตู ยกสูงตัวเตี้ย เอามาจุกๆ เอามาให้คุณลูกค้าดูถึงที่เลย คันแรกเลยค่ะ สวยดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Double Cab Highlander Wildtrak โฉม Minor Change เครื่อง สองพัน เครื่อง สองพัน เทอร์โบ แรงม้า หนึ่งร้อยแปดสิบ เลยนะคะ คุณลูกค้าเกียร์ สิบ สปีดไปเลยค่ะ และที่สำคัญค่ะคุณลูกค้า ปี สองพันสิบเก้า ไมล์วิ่ง ห้าหมื่นหกพัน ราคาขายปกติขายอยู่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ได้ส่วนลดเงินดาวน์ สามหมื่น บาท เหลือขายเพียงแค่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห ยังไม่พอค่ะ เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้น ยังไม่พอค่ะ ยังเปลี่ยนยางใหม่ให้อีกนะจ๊ะ ดุดันไม่เกรงใจใครไว้ใจฟอร์ดเลยค่ะ Ford Ranger Double Cab Highlander สองจุดสอง ตัว เอ็กซ์ แอล ที ปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์วิ่งแค่ ห้าหมื่น ต้นๆเท่านั้น ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาท ได้ส่วนลดเงินดาวน์ สามหมื่น บาท เหลือขายเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด บาทจ้า มาดูกันต่อเลยนะคะ Isuzu D-Max Cab โฟร์ โฉมใหม่ได้แชน หนึ่งจุดเก้า ตัว แซด เอ็กซ์ Series นะคะ ปี สองพันสิบแปด ไมล์วิ่ง หกหมื่น ต้นๆค่ะ ราคาขายขายอยู่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ให้ส่วนลดเงินดาวน์ไปเลย สามหมื่น บาท เหลือขายเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ แปดพันสองร้อยหก บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้า ที่สำคัญได้โปรโมชั่นยางใหม่ล้อใหม่ไปอีกค่ะ ค่ะ ใครไม่ชอบสีดำก็มีสีขาวนะคะ สี่ประตู Isuzu D-Max ค่ะ โฟร์ หนึ่งจุดเก้า ตัว S Blue Power ปี สองพันยี่สิบสอง ไปเลยค่ะ รถหลักเดือนเท่านั้น ไมล์วิ่งอยู่ สองหมื่นเก้าพัน ราคาขายขายอยู่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เอาส่วนลดเงินดาวน์ไปเลย สามหมื่น บาท เหลือขายเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ แปดพันสองร้อยหก บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าได้ล้อใหม่ยางใหม่ไปอีก จัดหนักจัดเต็มนะคะ ต้องที่ซันออโต้ไม่ว่าจะเป็นแคป กระบะแคปทุกรุ่นทุกยี่ห้อ หรือจะเป็น กระบะสี่ประตู ยกสูงตัวเตี้ยเอามานำเสนอให้คุณลูกค้าดูถึงที่อยากได้รถไว้สักคันคิดถึงซันออโต้